เรียกร้องก็มา <laughs> มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ขอแสงหน่อย ขอแสงหน่อย หิวแสง หิวแสง นี่ลูก ลูกอย่ามาทำอะไรตรง ตรงแม่นี่สิ เอา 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 เข้าไปยุ่งกับเขาทำไมลูก แสงไม่ดีเลย ทำไมมันไม่เหมือนธรรมชาติ ไม่เข้าใจ I don't like ไม่เข้าใจเลย ยิ่งแก่ๆอยู่ แปลก อืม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  พื้นหลังไม่เหมือน ดูแล้วมัน เหมือน ผับผับผับผีเลย เอาออกดวงนึงสิ อีกดวงนึงได้ไหม เยอะไปไหม กว่าจะจัดแสงได้ กว่าจะจัดแสงได้ ไม่ได้ เอาลงออกอันหนึ่ง อืม นี่ก็แล้วกันเนาะ เอา เอาเถอะ <laughs> เอาเถอะ เอาเถอะ <laughs> พอจะมา สวัสดีนะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ แหมสี อย่างนี้ดีกว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> ทานอาหารกันค่ะ <laughs> เรา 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 เอฟ ซี ทานอาหารหรือเปล่าคะ เอฟ ซี ทานอาหารกันไหมคะดึกๆ <laughs> ขอถาม ขอถามหน่อย <laughs> ขอถามหน่อยว่าทานอาหารกันไหมคะ นี่ค่ะ ตะวัน วันนี้ซื้อของมาแล้วเขาบอกว่าให้ช่วยซื้อ ลดราคา จากยี่สิบเหลือสิบ อืม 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 มากเลย อืม อร่อย ไม่รู้ว่าอร่อยขนาดนี้จะได้ซื้อมาหลายๆถุง ยี่สิบ ยี่สิบบาทเหลือสิบบาท สวัสดีสองท่านนะคะ สวัสดีคุณ อ่านออกไหมเนี่ย จบ จบมาจากอเมเมริโกย จบมาจากอเมริโกย คุณอแมนดลนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเรียว คุณ คุณเลราย สวัสดีนะคะ น่ารักที่สุดเลย สวัสดีค่ะ เข้ามารับชมกดไลค์ให้ ขอบคุณนะคะ กดไลค์ให้ ขอบคุณนะคะ ต้องการ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจากใจเลยค่ะ